ตำนานหมาป่ากิลกานิเย่แห่งฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสมีเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าอยู่มากเรื่อง ด้วยหนึ่งในนั้นคือตำนานหมาป่ากิลกานิเย่ชายผู้หิวกระหาย มีชายผู้หนึ่งชื่อกิลกานิเย่ทำตัวเหมือนผู้ทรงศีลอาศัยอยู่ในกระท่อมแห่งหนึ่งนอกเมืองโดของฝรั่งเศสในศตวรรษที่ 16 ช่วงปี 1916 แต่หลังจากที่เขาแต่งงานแล้ว เขาก็มีความเครียด ซึ่งความเครียดของเขาที่มีต่อครอบครัวทำให้เขาท้อแท้ เขาเริ่มคิดได้ว่าเขาขยะแขยงที่จะมีชีวิตอยู่แบบนี้ ก่อนที่เขาจะหนีไปจากภรรยาและไปอยู่ในกระท่อมกลางป่าเพียงลำพัง เขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ และเริ่มอยากที่จะกินอาหารมากขึ้น เขาถามหาน้ำยาวิเศษจากปีศาจประจำตัวของเขาที่จะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นหมาป่าอย่างที่ต้องการ หลังจากนั้นเด็กๆในบริเวณนั้นก็เริ่มหายตัวไปและพบเป็นศพ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือของมนุษย์หมาป่า เพราะศพของเด็กถูกฉีกเป็นชิ้นๆ น่าสยดสยอง และก็ไม่นานมีชาวบ้านจะรู้ว่าใครเป็นคนลักพาตัวเด็กไป เพราะเขาพบเห็นบางอย่างมีลักษณะเหมือนกับหมาป่า แต่ทว่าเมื่อเขาไปดูใกล้ๆ แล้วกลับพบว่าเป็นชายผู้หนึ่งชื่อกิลกานิเย่ เห็นเขาอยู่กับศพของเด็กๆ ระหว่างพิจารณาคดี เขาสารภาพว่านี่เป็นอาชญากรรมของมนุษย์หมาป่า เขาบอกว่าปีศาจได้มอบยาวิเศษที่ทำให้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ เพื่อให้เขาสามารถหาอาหารได้ง่ายขึ้น โดยจับเด็กๆแถวนั้นมาเป็นอาหาร เมื่อเขาสารภาพ เขาก็ถูกชาวบ้านจับมัดที่เสาและเผาทั้งเป็น ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านก็เกิดความสงบสุขขึ้น เรื่องราวของมนุษย์หมาป่ากิลกานิเย่แห่งฝรั่งเศสจึงเป็นตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันมา ให้เราได้ข้อคิดเตือนใจว่าความคิดด้านมืดเมื่อถูกครอบงำแล้ว ย่อมทำให้เป็นภัยกับผู้อื่นได้นั่นเอง